สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบิว Thor Auto อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะบิวอยู่ที่บริษัท Thor Auto สาขา สอง นะคะ อยู่กับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota Camry นะคะ ได้เครื่อง สองพัน ตัว G เบนซินล้วน ได้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ใครที่กำลังมองหาโฉมนี้อยู่ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนจะไปดูคลิปนะคะ ดูฝากพี่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ติดต่อมาจองนะคะ ทางช่องทางด้านล่างนี้นะ บิวมีของแถมพิเศษให้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพรม diamond cut นะคะ ปูให้รอบคันตรงตามรุ่นเลย เลือกสีได้ ยี่สิบสี่ สีไปเลยค่ะ หรือจะเลือกเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังก็ได้นะคะ แล้วก็มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปีไปเลยเต็มๆนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวบิวจะพาไปดูนะคะ รายละเอียดรอบๆตัวรถภายในตัวรถนะ เริ่มจากด้านหน้านี่ก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นโฉม Minor Change ปี สิบเจ็ด ค่ะ และตัวรถก็เป็นปี สิบเจ็ด เช่นเดียวกัน ไฟหน้านี่ได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ Daytime แอล อี ดี มีมาให้ค่ะ เซ็นเซอร์กันชนมีให้ทั้งหน้าและหลังเลยนะคะ รอบคันไปเลย ไฟสปอตไลท์มีมาให้พร้อมเลยค่ะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ สีเป็นสี silver ค่ะ เหลี่ยมมุมชัดๆ ไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีมันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้อแม็กอลอยแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ภายในของเขานะคะจะเป็นสีเบจตัดสีดำแบบนี้ค่ะ และคอนโซลกลางแต่งด้วยลายไม้หรูหรา luxury มากๆเลยนะคะ ออปชั่นจัดเต็มสุดๆ เดี๋ยวมาดูความเดิมของตัวรถกัน ความเดิมจะเป็นยังไงนี่ บอกเลยว่าเดิมแท้จากศูนย์แน่นอน เม็ดอาร์คชัดเจน ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกับสีมาแน่นอนนะคะ พี่ได้รถสวยรถดีไปใช้แน่นอนค่ะ แผ่นเพจสมบูรณ์นะคะ เดิมแท้จากศูนย์แผ่นป้ายมกอยู่ครบเลยนะคะ ฝาประตูไม่เคยโดนถอดเลยนี่ บิวบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มๆเลยค่ะ ไปดูด้านหลังของ Camry คันนี้นะคะ เบาะไม่มีขาดไม่มียับแล้วดูนะคะ ที่นั่งของผู้โดยสารกว้างขวางนั่งสบายมากๆ มีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะ แยกซ้ายขวาด้วยนะคะ และม่านนิรภัยนะคะ เขาก็มีมาให้แบบนี้เลยค่ะ และคันนี้นะคะมีม่านหลังไฟฟ้ามาให้พร้อมเลย เช่นเดียวกันบอกเลยออปชั่นจัดเต็มมากๆ ด้านท้ายของเขานี่สวยๆหรูๆเลยค่ะ ไฟท้ายสมบูรณ์นะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังให้ สี่ จุด และมีกล้อง built-in มาให้พร้อมเลยนะคะ และสำหรับ Camry นะคะ สามารถเปิดฝาท้ายนะคะ ด้วยมือตนเองได้เลยนะ แบบไม่ต้องสตาร์ทรถนะคะ เปิดได้เลย ที่วางสัมภาระนะคะ กว้างขวางมากๆนะ วางของได้เยอะสุดๆเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ มีอุปกรณ์มาให้พร้อมเลยนะคะ พร้อมใช้สุดๆเลย เครื่องมือแม่แรงมีให้พร้อมถังดับเพลิงก็มีมาให้นะคะ เราไม่เอาออกเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะ ยางอะไหล่ก็มาพร้อมกับล้อแม็กแบบนี้เลยได้ยาง Bridgestone ไปด้วยนะคะ บิวบอกเลยนะ ใครหาอยู่พี่อย่าเล็งนานนะ คันนี้ติดจองไว้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวบิวพาไปดูออปชั่นภายในกันว่าจะสวยแค่ไหนและออปชั่นเยอะมากแค่ไหนนะคะ เริ่มกันจากที่กระจกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าทั้ง สี่ บานนะ และปรับออโต้ได้ทั้ง สี่ บานด้วยเช่นเดียวกัน กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้นะคะ และสำหรับตรงนี้นะคะ สามารถเซตที่นั่งได้ สอง แบบเลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลย พวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control ให้ด้วยนะ แล้วก็คันนี้นะคะได้เป็นปุ่ม Push Start นะคะ สามารถเหยียบเบรกกดปุ่ม แล้วก็เครื่องยนต์ทำงานได้เลย มีระบบ บี เอส เอ็ม ให้ระบบการลื่นไถลมีมาให้นะคะ ออปชั่นเยอะมากๆ วิทยุนะคะ เดิมแท้จากศูนย์เลยค่ะ และได้แอร์ออโต้นะคะ เป็นแอร์แยกซ้ายขวาแบบนี้นะคะ และก็ได้เกียร์ออโต้ค่ะ นี่คอนโซลกลางสวยๆ แบบนี้เลยแต่งด้วยลายไม้นะคะ และคันนี้นะคะมาพร้อมกับ wireless charge ที่ด้วยสามารถวางโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จแบตได้ทันที และนี่คือเลขไมล์ของเจ้ารถคันนี้นะคะ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะ และคันนี้ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ปรับได้ แปด ทิศทางไปเลยค่ะ เดี๋ยวบิวจะพาไปดูห้องเครื่องกันนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ซื้อขายกับบิวได้เลย บิวจะให้ดูนะคะ ทุกหัวน็อตเลยค่ะ ว่ารถคันนี้เดิมมากแค่ไหนนะ เปิดฝากระโปรงได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะคะ โช้คฝากระโปรงก็ยังสมบูรณ์อยู่นะ มาดูกันที่ห้องเครื่องนะคะ คันนี้เครื่องไม่เคยโดนยกแน่นอน ไม่มีการย้อมแมวแน่นอนนะคะ น็อตเดิมจากศูนย์ทุกตัวรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ แล้วก็รอย mark คิว ซี จากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบหมดนะ เบ้าโช้คนี่สมบูรณ์นะคะน็อตไม่เคยโดนไขไม่มีการชนหนักแน่นอนน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็ไม่เคยถอดค่ะ ฝากระโปรงเดิมแท้จากศูนย์แผ่นป้ายทุกอย่างจากศูนย์ยังอยู่ครบเลยนะคะ รอยปั๊ม toyota ก็ยังอยู่เลยนะ และสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ Toyota Camry เครื่อง สองพัน ตัว G ปี สองพันสิบเจ็ด เปิดตัวป้ายแดงไปเกือบล้านสี่เลย แต่บิวให้ราคาพวกพี่นะคะ เพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลย และยังสามารถจัดยอดเต็มได้ด้วยนะคะ ออกรถฟรีดาวน์กับบิวได้นะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อทักมาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วย ใครที่ชอบรถสวยๆ ดีๆ คัดเกรด A กดติดตามกันไว้ได้เลย รับรองไม่มีผิดหวัง แล้ววันนี้บิวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรมไดมอนด์คัทหรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ